สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการสาขาพรรค สังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก เรื่อง พระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจร ฉบับพศ ที่รัฐบาลพยายามผลักดันอย่างเต็มที่ เพื่อให้มีผลบังคับใช้ แต่หนึ่งในนั้นคือ บ่อนกาสิโนถูกกฎหมาย ซึ่งรัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ แปดแห่งทั่วประเทศ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยและเน้นย้ำอย่างนี้นะครับว่า พิษภัยของบ่อนกาสิโนนั้น มันมีผลกระทบ ต่อสังคมโดยรวมอย่างมหาศาล ให้พ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย นึกภาพนะครับว่า ถ้าเด็กเยาวชน หรือคนทำงานติดการพนันงอมแงมนั้น จะเกิดอะไรขึ้น เศรษฐกิจจะเสียหายย่อยยับ สภาพครอบครัว จะเสียหายย่อยยับ อนาคตเด็กอนาคตเยาวชน ที่จะเป็นกำลังพัฒนาชาติไทยนั้น จะอยู่กับการพนัน และจะมีการลักวิ่งชิงปล้น เพื่อเอาเงินมาเล่นการพนันสภาพสังคม จะล่มสลาย นี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดและช่วยกัน ขอย้ำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกันส่งเสียง เพื่อไปถึงรัฐบาลว่าเราไม่เอาบ่อนกาสิโน ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของสื่อออนไลน์ Facebook YouTube TikTok Twitter ขอให้ช่วยกันส่งเสียง เพราะถ้าบ่อนกาสิโนถูกกฎหมาย เกิดขึ้นได้นั่นสังคมไทยจะล่มสลายทันที นี่ไม่ใช่ภาพมโนเพื่อ ค้านรัฐบาลทุกเรื่องนะครับแต่เรามีตัวอย่างให้เห็นกัน หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ กับคำกล่าวอ้างของรัฐบาลที่ว่า จะเอาเงินจากบ่อนกาสิโนมาพัฒนาประเทศนั้น ยกตัวอย่างนะครับ ประเทศกัมพูชาประเทศพม่าประเทศเวียดนาม สิงคโปร์มาเลเซีย ซึ่งเขามีบ่อนกาสิโนนั้น เขานำเงินจากบ่อนกาสิโนพัฒนาประเทศแล้วประเทศเจริญจริงไหม จากการติดตามข้อมูลไม่มีครับ มีแต่การพัฒนา เศรษฐกิจ การผลิตการลงทุนการส่งออกเท่านั้นครับ เพราะ บ่อนกาสิโนนั้นไม่ได้สร้างรายได้ เพิ่ม จี ดี พี จริงครับ กับคำกล่าวอ้างของรัฐบาลที่ว่า จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่น ทำให้นักท่องเที่ยวเข้าสู่ ประเทศของเรา จากผลการรายงานการสำรวจขององค์กรสากลเกี่ยวกับประเทศที่ น่ามาเที่ยวที่สุด ขนาดยังไม่มีบ่อนครับกรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที่นักท่องเที่ยวอยากมาที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีบ่อนครับ ถึงแม้นักท่องเที่ยวมาเขาก็ไม่เข้าไปเล่นในบ่อนครับ แล้วใครจะเข้าไปเล่นครับ ก็ประชาชนคนในชาตินี่แหละครับ เพราะฉะนั้น บ่อนกาสิโน ไม่ได้เพิ่มรายได้เพิ่ม จี ดี พี ให้ประเทศจริงครับ มีหนำซ้ำมาสูบเลือดสูบเนื้อ ของเด็กของเยาวชน ของคนทำงานของผู้ที่เข้าไปเล่นในบ่อนก็คือคนไทยด้วยกันนี่แหละ แล้วมันจะเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจตรงไหนครับ มีหนำซ้ำ ประชาชนคนในชาติติดการพนันงอมแงม พอไม่มีเงินก็ไปลักวิ่งชิงปล้น ค้ายาเสพติดเพื่อให้ได้เงิน มาเล่นการพนัน สภาพสังคมล่มสลายครับ ขายบ้านขายที่นาขายรถ เพื่อมาเล่นการพนัน สภาพสังคมล่มสลายครับ เพราะฉะนั้น ผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งประเทศอีกครั้ง ส่งเสียง ร่วมกันส่งเสียงคนละไม้คนละมือ ผ่านทุกช่องทางที่จะกระทำได้ เพื่อคัดค้านการ มีบ่อนกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยครับ ขนาดมีกฎหมาย ควบคุม ก็ยังมีการเล่นเลยครับ แล้วยิ่งถูกกฎหมายนี้ สภาพสังคมจะเป็นอย่างไรครับ นี่ประเด็นแรกที่มาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คัดค้านบ่อนกาสิโน ถูกกฎหมายครับ ประเด็นต่อมาเรื่อง วันเสาร์ที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้เป็นวันเลือกตั้ง สอบจ.และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.ผมมาย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนนะครับว่า ถ้า การเลือกตั้งระดับใดก็ตามยิ่งเป็นระดับจังหวัดนี้ ยิ่งอยู่ใกล้ชิดกับความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดนั้นๆถ้ามีการซื้อเสียง แล้วเราขายเสียง สภาพจังหวัดของเราสภาพสังคมสภาพบ้านเมืองจะไม่แตกต่างจากเดิมครับ เพราะนักการเมืองเอาเงินมาซื้อเสียง ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม พอเขาเข้าไปทำหน้าที่ เขาก็จะถอนทุน ทุจริตคอร์รัปชัน ในทุกรูปแบบเพื่อหาเงินมาซื้ออำนาจอีก สังคมไทยก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องพวกนี้ ซึ่งประเทศเราติดหล่มเรื่องพวกนี้มานานไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้ง ในระดับใดก็ตาม เพราะฉะนั้น พอเลือกตั้งเสร็จพวกเราก็มาบ่นว่า ทำไมถนน ในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอในจังหวัด สร้างไม่ถึงเดือนก็พัง ก็เพราะเรื่องพวกนี้แหละครับ การทุจริตคอร์รัปชัน ทำทุกวิถีทาง ซื้อเสียงเข้าไปมีอำนาจพอมีอำนาจแล้วก็หาเงินมาซื้อเสียงมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้ วงจรอุบาทก็จะวนอยู่อย่างนี้ บ้านเมืองเราถึงไม่พัฒนาไปไหนครับ เพราะฉะนั้น นี่ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี ของการเมืองภาคประชาชน เขามาซื้อเสียงก็อย่าขายเสียงครับ ถ้าเราเลือกนักการเมืองที่ซื้อเสียง แทนที่ งบประมาณบริหาร ที่รัฐบาลจัดสรรลงสู่ท้องถิ่นลงสู่จังหวัด จะมาบริหาร อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็โดนนักการเมือง ระดับจังหวัด โกงกินทุจริตคอร์รัปชันเพื่อหาเงิน มาซื้ออำนาจครั้งต่อไป เรื่องเหล่านี้ต้องหมดไปจากสังคมไทยครับ ย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน อีกครั้งหนึ่งครับ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศ และเงินภาษี ที่ รัฐบาลจัดสรรมานั้น จะใช้ พัฒนาในตัวจังหวัดนั้นๆอย่างเต็มที่ การเมืองภาคพลเมืองต้องเข้มแข็งครับ ต้องสั่งสอนนักการเมือง ไม่ว่าระดับไหนก็ตามว่า คนซื้อเสียงจะต้องไม่ได้รับการเลือกตั้งครับ เพราะถ้าไม่เช่นนั้น บ้านเมืองเราก็จะ อยู่ในวงจรอุบาท ซื้อเสียงไปมีอำนาจพอมีอำนาจก็หาเงินมาซื้อเสียง ขอย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศ เปลี่ยนแปลง จังหวัดของตัวเอง เปลี่ยนแปลงอำเภอเปลี่ยนแปลงตำบลเปลี่ยนแปลงหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับใดก็ตาม หรือระดับประเทศก็ตาม จะต้องไม่เลือกคนที่ซื้อเสียง อย่างเด็ดขาดเพราะถ้าไม่เช่นนั้น จะไม่มีการพัฒนา ไปในทิศทางที่ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ท้ายที่สุดความทุกข์ยากลำบากก็จะวนมาหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคน ประเด็นต่อมาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนั้น เป็นพื้นที่สีแดงตามภาพถ่าย ดาวเทียม ที่เผยแพร่กันในโลกโซเชียลต่างๆนี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงและเป็นกังวลอย่างยิ่ง เพราะ ยังมีการ เผาอ้อย ยังมีการสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ การเผาเป็นหนึ่งสาเหตุที่ผมยกตัวอย่างมาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเผาอ้อยเผาตอซางข้าว หรือเผา วัสดุการเกษตรต่างๆต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่ เคยเผา ขอให้ งดการเผานะครับ มันจะช่วยได้ส่วนหนึ่ง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะมาทำลาย ระบบทางเดินหายใจ สารตั้งต้นโรคมะเร็งปอด เราที่เป็นคนเผา ก็จะได้รับผลกระทบด้วยลูกหลานก็จะได้รับผลกระทบด้วย ภาครัฐถึงแม้จะเพิ่งตื่นตัวบ้าง แต่ต้องร่วมมือกันทุกส่วนฝ่ายนะครับ เราถึงจะมีอากาศบริสุทธิ์หายใจ ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ ยกตัวอย่างประเทศจีน เขาใช้เวลาถึงเก้าปี ทั้งๆที่จีนนั้นมีงบประมาณอย่างมหาศาลมีเครื่องไม้เครื่องมือ เก้าปี ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่สีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ร่วมมือกับรัฐบาล เรื่องนี้ก็จะสำเร็จได้ยากครับ ส่วนภาครัฐก็ต้องเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่ว่า แก้หน้าปะจมูก รณรงค์ให้ขึ้นรถเมล์ฟรี รถไฟฟรี สี่วันห้าวันมันไม่ช่วยอะไรครับ ต้องแก้ปัญหานี้อย่างถาวรและจริงจัง เหมือนที่จีนทำสำเร็จมาแล้ว ประเทศจีนใช้เวลาถึงเก้าปีครับ ถึงลดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดประเทศจีนครับเขาเอาจริงเอาจังกฎหมายเด็ดขาด แต่ในประเทศไทยเรา ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว ช่วยเหลือกัน ภาคประชาชนภาครัฐ เครื่องไม้เครื่องมือของรัฐบาล ทุกส่วนฝ่ายต้องช่วยกันครับเพื่ออากาศบริสุทธิ์ ที่เราใช้หายใจ เพื่ออนาคตลูกหลานเราจะได้เติบโตมีคุณคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจาก โรคมะเร็งปอดวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ